สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมกันค่ะ เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเปิดออกเป็น สี่ part ค่ะ นั่นก็คือดวงทั่วไปของคุณนะคะ ดวงความรักคนโสด ดวงความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ และดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะเมย์ต้องขอเกริ่นเอาไว้เลยนะคะ ว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นนะคะมันอาจจะมีตรงกับคุณบ้าง หรือไม่ตรงกับคุณบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเปิดดวงของคุณนะคะ เมย์ต้องขอขอบคุณ Subscriber ที่น่ารักค่ะ และรวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่มอบให้กับช่องของเราเสมอมาเลยนะคะ ขอบคุณที่ support นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ เมย์จะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยนะคะ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักจากทุกๆคนนะคะ และเพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเมย์พูดเร็วจนเกินไป หรือพูดช้าจนเกินไปค่ะ คุณสามารถที่จะปรับความเร็วความช้านะคะ ที่รูปฟันเฟืองของ YouTube ได้เลยค่ะ หากคุณต้องการรับชมเร็วก็สามารถที่จะเร่งความเร็วได้เลยนะคะ หากคุณต้องการที่จะฟังช้าก็สามารถปรับให้มันช้าลงได้นะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงทั่วไปของคุณกันเลยค่ะ
สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็สวัสดีชาวสองทุกท่านเลยนะคะ สำหรับดวงทั่วไปของชาวราศีพฤษภนะคะไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ขึ้นตำแหน่งไพ่ปัจจุบันเลยค่ะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีพฤษภถือว่าไพ่ขึ้นมาเป็น guideline นำทางให้กับชีวิตของคุณละกันค่ะ ในเดือนนี้คุณจะมีตัวเลือกมากมายนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาส หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนค่ะ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ในเดือนนี้ไพ่แนะนำนะคะ ให้คุณดูสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ มันจะมีหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณให้คุณต้องเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาส หน้าที่การงาน การตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะ ชาวราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาที่ทำให้ชาวราศีพฤษภค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณแก้ปัญหาไม่ได้ หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยเราจะต้องแก้อย่างไรดีนะคะทำให้ชาวราศีพฤษภอึดอัดใจค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ นั่นก็คือ การนิ่งสงบ คุณจะต้องใช้ความนิ่งของคุณค่ะ ในการจัดการปัญหา มีสตินะคะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆนะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ อะไรที่แก้ไม่ได้นะคะ ใจเย็นๆ คุณจำ keyword ของไพ่นะคะ ไว้เลยค่ะว่าใจเย็นๆ นิ่ง รอบคอบ และมีสติ บางท่านเนี่ยอยากให้คุณระวังนะคะ ในเรื่องของคนรอบข้าง สังคมที่คุณอยู่ค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ได้นะ ที่เขาอาจจะขโมยผลงานของคุณค่ะ discredit คุณหรือว่าพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ความจริงจะอยู่ไม่นาน จำไว้เลยนะคะ สิ่งที่ไม่ใช่ความจริงค่ะ มันจะอยู่กับคุณไม่นาน ความจริงก็คือความจริง ไม่มีใครที่สามารถเปลี่ยนความจริงได้ค่ะ คุณเป็นอย่างไรตัวคุณนั้นรู้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ มีแค่ตัวคุณเท่านั้นค่ะ รู้ดี และเหตุผลของคุณก็มีแค่คุณเท่านั้นค่ะ ที่เข้าใจมันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ นิ่งสงบแล้วก็ใช้สติให้มากๆค่ะ มันจะแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นค่ะ มันจะแค่เวลาสั้นๆ แค่นั้นค่ะ ชาวราศีพฤษภ หลังจากที่คุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะคะ ความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ปัญหาต่างๆ มันจะจบลงนะคะ วันเวลาที่สดใส โอกาสที่ดีค่ะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นค่ะ ที่เข้ามาเป็นบททดสอบให้กับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถือว่าไพ่เป็นไกด์ไลน์ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเตือนคุณ รวมถึงแนะนำคุณละกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับดวงทั่วไปของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักของคุณกันเลยค่ะ สำหรับดวงความรักคนโสดชาวราศีพฤษภค่ะ เมย์บอกกับคุณแล้วนะว่า คุณจะต้องคัดกรองผู้คนที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ และในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพฤษภ คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่คุณกำลัง ทำบททดสอบแห่งจักรวาลอยู่ค่ะ เมย์มองว่าเนื้อคู่ของคุณจะเข้ามาในจังหวะเวลาที่คุณกำลังต่อสู้กับชีวิตของคุณ แล้วก็กำลังจะเจอปัญหา ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นโค้ชให้กับคุณ หรือว่าเข้ามาเป็นไกด์นำทางให้กับชีวิตของคุณด้วย ในจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกหม่นหมอง ในจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกเศร้าค่ะ ในจังหวะเวลาที่คุณกำลังเผชิญกับปัญหานะคะ คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ของคุณคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ เขาจะเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ในเวลาที่คุณกำลังผจญภัยกับเรื่องราวของตนเองค่ะ ใครจะไปคิดล่ะว่าความรักจะเข้ามาเพื่อปลอบประโลมใจคุณ เพื่อเข้ามาฮีลใจคุณนะคะ เมย์มองว่าเขาคนนี้จะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องการใครสักคนเนี่ย เข้ามาในจังหวะที่คุณรู้สึกเหนื่อยค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอกับเขาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณค่ะ หรือว่าอาจจะมีอายุที่มากกว่าคุณนะคะ เมย์ว่าคนคนนี้เขาเข้าใจคุณทุกอย่างเลย เขาจะเข้ามาเป็นเพื่อนใจ แล้วก็จะเข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณ เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรอ่ะ คนคนนี้เขาจะให้คำแนะนำกับคุณได้ค่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยสำหรับชาวราศีพฤษภ ถ้าเกิดว่าในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ คุณมีความเหนื่อย คุณมีความท้อใจ หรือคุณจะต้องแก้ไขปัญหามากมายค่ะ คุณจะมีคนคนนี้ค่ะที่เขาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เมย์ได้ข้อคิดจากการที่เราเจอปัญหา หรือว่าเรากำลังเจอกับบททดสอบอะค่ะ เมย์มองว่าช่วงเวลาที่เราเจอปัญหาหนักๆอะ เราจะได้เห็นนะว่าใครอะอยู่เคียงข้างเราจริงๆ แล้วใครอะ ที่เขาไม่พร้อมอยู่เคียงข้างเรา หรือว่าแค่ต้องการอยู่กับเราในวันที่เรามีผลประโยชน์อะค่ะ เวลาที่เราเดือดร้อนหรือเวลาที่เรากำลังเจอกับปัญหาน่ะ มันจะทำให้เราเห็นว่า ใครที่หวังดีกับเราจริงๆ และใครที่เข้ามาแค่หวังผลประโยชน์จากเรา ช่วงจังหวะเวลาที่ชีวิตเราดีมากๆอะค่ะ ใครๆก็อยากอยู่ในชีวิตของเรา แต่มันจะมีสักกี่คนที่เวลาเราเจอปัญหาเนี่ย ใครจะอยู่เคียงข้างเรา วันที่ชีวิตเราดีมากๆเนี่ย ใครอยู่กับเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับเวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ย ใครยังคงอยู่กับเรา และ energy เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพฤษภ อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงค่ะ แต่เมย์มองว่าคุณจะได้มิตรภาพเพิ่มหนึ่งคน และนอกเหนือจากนั้นเลยค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคู่ชีวิตของคุณ ที่เขาจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณไปจนแก่จนเฒ่า การที่คุณได้เจอกับเขาในช่วงจังหวะเวลาที่คุณกำลังเจอปัญหาค่ะ มันก็คือบททดสอบที่ทำให้คุณเห็นว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ทิ้งคุณไปไหน และพร้อมที่จะอยู่กับคุณในทุกๆช่วงจังหวะเวลาของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย ไม่ว่าชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆ หรือช่วงจังหวะเวลานั้นคุณกำลังจะเจอกับปัญหาที่ใหญ่มากๆอยู่ก็ตามนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะทำให้คุณเห็นว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงจังหวะไหนของชีวิต เขาจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ และเขาจะไม่ทิ้งคุณ อันนี้คือ energy ที่คุณจะได้เจอในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วเมย์รู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันก็มาพร้อมกับบททดสอบ แล้วนอกเหนือจากบททดสอบค่ะ มันก็จะทำให้คุณได้เห็นด้วยนะคะ ว่าใครควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณ ในส่วนของไพ่คำแนะนำของคุณค่ะ คุณและเขาจะมีเคมีที่ตรงกันนะ เมย์ว่าเขาจะเข้าใจคุณมากๆเลยอะเข้าใจความเป็นคุณมากๆเลยอะและจะไม่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนตัวคุณด้วยค่ะ เขาจะทำให้คุณอยู่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม เขาจะเป็นกำลังใจให้คุณในวันที่คุณเจอกับปัญหา เขาจะเป็น backup ที่ดีค่ะ แล้วก็ส่งเสริมในสิ่งที่คุณชอบค่ะ เมย์มองว่าคนคนนี้เข้ามาไม่ได้หวังอะไรจากคุณเลย นอกจากอยากที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็อยากที่จะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ การที่เราได้เจอกับ backup ที่เขาจะทำให้เราโตขึ้น หรือส่งเสริมในสิ่งที่เราชอบค่ะ นั่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ การที่คนคนหนึ่งเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณในวันที่คุณเจอกับปัญหาค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นความรักที่ทำให้คุณมั่นใจได้ค่ะ ว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหนนะ ซึ่งตามหน้าไพ่ของเมย์เนี่ย เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะได้ถูกพัฒนาในอนาคต แต่ในเดือนสิงหาคมเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลส่งเขาให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ เพื่อให้คุณได้เห็นว่าความยากลำบากในวันนี้ใครอยู่เคียงข้างคุณ แล้วเมย์มองว่าคุณจะได้เห็นเขาตัวใหญ่ขึ้น นึกออกไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขมากๆอะค่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าผู้คนมากมายเนี่ยอาจจะพากันเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ปัญหาและอุปสรรคอะค่ะ เข้ามาเพื่อคัดกรองคนที่หวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ ให้ออกไปจากชีวิตของคุณทีละคนสองคนค่ะ และจะคงเหลือไว้แค่คนที่เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ และคุณอะจะได้เห็นคนคนนี้ตัวใหญ่ขึ้น ชัดเจนขึ้นค่ะ และเมย์มองว่าคุณเนี่ยอาจจะ รู้สึกซาบซึ้งในความรักของเขาก็ได้นะ มันเลยทำให้ชาวราศีพฤษภค่ะ คุณจะได้พบเจอกับ partner ที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่เขาจะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ สำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปนะคะ อันนี้คือชัดมากๆเลยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ปลอดภัยที่คุณจะรักนะ ไม่ว่าอดีตของคุณจะเคยโหดร้ายแค่ไหนค่ะ ไม่ว่าคุณจะแตกสลายในเรื่องราวของความรักมากี่ครั้งค่ะ อยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้ปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะ ความรักครั้งนี้คุณจะไม่ต้องกลัวเลย คุณจะไม่รู้สึกกลัวเขาเลยค่ะ เพราะว่า ปัญหาและบททดสอบค่ะทำให้คุณได้รู้ว่าเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณจริงๆ และไม่ทิ้งคุณไปไหน เมย์มองว่าการที่คุณได้เจอกับปัญหาในเดือนนี้ มันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะชาวราศีพฤษภ นั่นก็คือคุณจะมั่นใจค่ะว่าคนที่อยู่ในชีวิตของคุณนั้นน่ะไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ และสำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปของเมย์ค่ะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของฐานะทางสังคม หรือว่าการงานการเงินที่แตกต่างกันนะคะ หรือว่าการงานการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้คุณได้เจอกับเขานะคะ แล้วก็สำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปค่ะ มันชัดมากๆเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะได้แต่งงานกับเขาในอนาคตนะคะ ให้ดูเองไม่พูดเยอะ ให้แต่งงานขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปค่ะไพ่ใบนี้คือไพ่ของ soulmate นะคะ ชัดมาก soulmate ไพ่ใบนี้คือไพ่ของเนื้อคู่นะคะ ถ้าขึ้นมาก็คือชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่า คุณอะจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ แล้วก็สำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาในวันที่หัวใจของคุณอะมันไม่มีแม้กระทั่งกำลังใจอะเอาจริงๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบโหหมอเมย์มันขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วงเวลาที่เราไม่มีกำลังใจอะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราเหนื่อยมากเลยนะ ใช่ไหม ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราหันไปทางไหนเราไม่เจอใครอะมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยนะ แต่อยากให้คุณมั่นใจค่ะว่าในเดือนนี้คุณจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะคนคนนี้จะเป็นกำลังใจในวันที่หัวใจของคุณไม่มีกำลังใจแล้วนะคะ จะเข้ามาเติมกำลังใจให้กับคุณ จะเข้ามาเติมรอยยิ้มให้กับคุณค่ะ แล้วก็จะเข้ามา ให้คำแนะนำกับคุณ ปลอบอารมณ์ใจคุณด้วยความรักค่ะ เมย์มองว่าจักรวาลน่ะ เตรียมของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคุณไว้เลยนะ ถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้อะค่ะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่สุขสมหวัง คุณจะได้พบเจอกับคู่ชีวิตที่เขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหนนะ และการที่คุณได้เจอกับเขาในวันที่คุณกำลังเจอปัญหาค่ะ มันก็ทำให้คุณได้มั่นใจนะว่าคนคนนี้จะอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ จะไม่ทิ้งคุณไม่ว่าจะยามสุขหรือว่ายามทุกข์ เขาจะอยู่กับคุณตลอดไปนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยนะคะ ราศีพฤษภราศีเดียวกับคุณเลย ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมังกรค่ะ แล้วก็ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรค่ะ โอเคก็จะประมาณนี้ขอให้พลังงานหน้าไพ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับคุณนะว่า พลังงานในวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่อยากเจอกับปัญหาเลย แต่ถ้าเราไม่เจอกับปัญหาค่ะ เราจะไม่มีทางได้รู้จักกับคำว่าเติบโต แล้วนอกเหนือจากนั้นเลยค่ะ ปัญหาทำให้เราเติบโตขึ้น และทำให้เราอะค่ะมีบทเรียนมีประสบการณ์มากขึ้นค่ะ และถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ใครๆก็อยากมีคนที่จะอยู่กับเราในวันที่เราเจอกับปัญหา ในเวลาที่เรามีความสุขเนี่ยแน่นอนค่ะว่าใครๆก็ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา แต่จะมีสักกี่คนที่จะอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราเจอกับปัญหานะคะ แล้วคุณก็โชคดีมากๆที่คุณได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ ที่เขาจะเป็นกำลังใจให้กับคุณในวันที่คุณได้เจอกับปัญหานะคะ และเขาจะเป็นกำลังใจให้กับคุณในวันเวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะ สำหรับดวงความรักของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภค่ะ สิ่งที่เมย์ได้จากหน้าไพ่นะ เมย์ว่าคุณเริ่มปล่อยวางกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะเมย์ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภคุณหันกลับมารักตัวเองแล้วค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยหนึ่งเลยมันอาจจะไม่มีจุดหมายปลายทาง คุณแค่รู้สึกว่าต่อให้เราสู้ไปอะมันก็เหนื่อยเปล่า เพราะว่าในบางท่านเนี่ยค่ะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะมีสถานะที่ชัดเจนของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าอะค่ะ มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่ครอบครัวของเขาอะค่ะ อาจจะมีบทบาทสำคัญกับเขานะคะ ในการเลือกคู่เนาะ เมย์มองว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นแหละ ที่ทำให้ชาวราศีพฤษภเองอะคุณรู้สึกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยมันดูยากอะนะคะ เลยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็กลับมารักตัวเองอะนะคะเมย์รู้สึกว่าคุณเริ่มกลับมาใส่ใจตัวเอง แล้วก็กลับมาเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วนะ ตามหน้าไพ่ของเมย์อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานการณ์ความรักในอดีต หรือว่าจะเป็นในส่วนของสถานการณ์ความรักปัจจุบันนะคะ เมย์มองว่าชาวราศีพฤษภคุณน่าจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ แล้วก็โฟกัสนะคะ การเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง แล้วก็มองหาคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากกว่านะคะ และสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ เมย์มองว่าชาวราศีพฤษภคุณจะไม่ take action ไปนะคะ เมย์ว่าคุณจะไม่ take action ใดๆกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เมย์ว่าคุณจะปิดใจให้กับเขาคนนั้นค่ะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของคุณค่ะ โฟกัสความสุขนะคะ แล้วก็โฟกัสสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากกว่า เป็นช่วงที่คุณรู้สึกอยากปล่อยวางค่ะ จริงๆนะ เมย์มองว่าในเดือนนี้ พลังงานของคุณเนี่ย เมย์นึกถึงคนที่อยากปล่อยวางเนาะ อยากปล่อยวางสิ่งต่างๆลงค่ะ ถ้าอะไรที่เราแบกจนเรารู้สึกเหนื่อยอะค่ะ มันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งเนาะที่เรารู้สึกว่าเราอยากวางมันลง เราอยากกลับมาเป็นคนที่มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ เราอยากกลับมาเป็นคนที่เคยสนุกสนานกับชีวิตอะนะ เราแค่คิดถึงความสุข ตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ย คุณเหมือนคนที่คิดถึงความสุขเนาะ อยากกลับมามีความสุขแล้วอะค่ะ อยากปล่อยวางเรื่องที่มันทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ใจค่ะ อยากออกจากความคิดเดิมๆ แล้วก็อยากออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะ เพราะว่า ไม่เห็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คิดที่จะ take action ไปนะคะ ทำไมถึงมีไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะคะ โอเค ไม่เข้าใจแล้ว สำหรับเขาคนนั้นนะชาวราศีพฤษภแม้ว่าช่วงที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเนี่ย ตัวเขาได้มีการทบทวนในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขามีการส่อง มีการมองชีวิตของคุณด้วยค่ะ แม้ว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังคงนึกถึงคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่นึกถึงคุณเลย ตามหน้าไพ่ค่ะ มีการวางแผนเกิดขึ้นในฝั่งเขาด้วยนะคะ เมย์มองว่าตัวเขาค่ะกำลังวางแผนนะคะ เรื่องของคุณและก็เขา มันมีเกณฑ์ค่ะที่เขาอะค่ะจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ เพราะว่าตัวคุณนะคะเหมือนไม่ take action ใดๆไปเลยเนาะ อยู่ในพื้นที่ของตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็ดูนิ่งมากๆในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ มันเลยทำให้คู่กรณีของคุณค่ะต้องวางแผนนะคะ ที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ เมย์มองว่าตัวเขาอะค่ะจะเข้ามาเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ หรือว่าพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันได้นับหนึ่งใหม่นะ ถ้าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันติดลบหรือว่ามันเป็นศูนย์ในตอนนี้นะ เมย์ว่าเขาอยากที่จะนับหนึ่งใหม่ไปกับคุณนะคะ เมย์ว่าเขาอยากที่จะนับหนึ่งใหม่ไปกับคุณ เอาจริงๆ ตัวเขายังคงมองเห็นโอกาสดีๆในความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ เมย์ว่าเขายังตัดคุณไม่ขาดนะ ความรู้สึกดีๆที่เขาเคยมีให้คุณนะคะ มันก็จะยังคงอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันถูกหายไปเลย ไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยนะคะ เมย์ว่ามันยังอยู่ในใจของเขาค่ะ และยิ่งถ้าคุณนิ่งเนี่ย เมย์ว่าเขาได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็ได้คิดพิจารณาถึงความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เมย์ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ เมย์ว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าดูคุณเงียบมากๆเลย คุณน่าจะนิ่งกับเขามากๆเลยนะคะ เขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไร แต่ว่าในเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาอะนะคะ ขอดูหน่อยว่าถ้าเขาติดต่อมาคุณจะทำอย่างไร ไม่อยากรู้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมอยากรู้นะ หมอดูอยากรู้ หมอดูอยากรู้ค่ะว่าถ้าเขาติดต่อมาคุณจะทำอย่างไรนะคะเมย์ว่าสำหรับตัวคุณ คุณน่าจะมีการตัดสินใจแล้วนะคะ เออเมย์รู้สึกว่าคุณอาจจะ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองมากกว่า ชาวราศีพฤษภ ถ้าถามว่าคุณจะทำอย่างไรกับเขาเมย์ว่าจริงๆคุณตัดสินใจแล้วนะที่จะโฟกัสในเรื่องของความสุข ถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับเขาเนี่ย คุณน่าจะมีข้อเสนอให้กับเขาหรือเปล่า คุณอาจจะมีการตกลงหรือว่ามีข้อเสนอนะคะ ให้กับเขาคนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาทำเรื่องให้คุณรู้สึกไม่โอเคมากๆเนี่ย เมย์รู้สึกว่าโอกาสที่คุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเนี่ยมันมีสูงมากๆเลยนะอ่ะสำหรับให้คำแนะนำของคุณค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยคุณกับเขาอะเป็นเหมือนกับคู่รักในอดีตชาตินะคะ ที่วนกลับมาเจอกันใหม่นะคะ อาจจะต้องสะสางหรือว่าอาจจะต้องเคลียร์นะคะ ในเรื่องของหนี้กรรมให้หมดนะคะ แล้วก็สำหรับให้คำแนะนำใบต่อไปนะคะ อยากจะแนะนำให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ลองคุยกับเขาดูก่อนนะคะ ลองดูว่าการมาของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรนะคะ หรือว่ามันมีอะไรที่เขาอยากพูดกับคุณนะคะไพ่อยากให้คุณแบบเรียนรู้จักกันนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากไปต่อกับเขาค่ะ คุณก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆได้เลยนะคะสำหรับไพ่คำแนะนำใบต่อไปของคุณค่ะเมย์มองว่าการรอคอยของคุณนะคะ มันจะสิ้นสุดลงนะ ไม่ว่าคุณรอคอยในเรื่องใดค่ะ การรอคอยของคุณนะคะ จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ แล้วก็ในเดือนเนี่ยเมย์มองว่าคุณน่าจะได้มีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้น ไม่ว่าเขาจะทักมาหาคุณนะ เพื่อที่จะเคลียร์ใจค่ะ เพื่อที่จะปรับความเข้าใจค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาค่ะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยน่าจะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาด้วยค่ะสำหรับไพ่คำแนะนำใบต่อไปของคุณนะคะ ไพ่ใบเนี้ยพูดถึงเรื่องของการที่เราจะกลับมารักตัวเองนะคะ โฟกัสที่ตัวเองค่ะ แล้วก็ใส่ใจดูแลตัวเองค่ะ และเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ซึ่งไพ่ใบเนี้ยถ้าขึ้นมานะคะ ก็คือพูดถึงในเรื่องของการกลับมารักตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่งเมย์บอกกับชาวราศีพฤษภไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันคล้ายๆคนที่หันกลับมารักตัวเองนะคะ และสำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายนะคะ ออกมาบอกกับคุณค่ะว่าความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับไพ่คำแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภในเวลานี้ค่ะอยากให้คุณสนุกสนานกับชีวิตนะ ไม่ว่าชีวิตของคุณค่ะจะต้องแก้ไขปัญหามากมายหรือว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคใดๆนะคะ ขอให้คุณสนุกสนานกับชีวิตค่ะ และอยากให้คุณเชื่อไว้นะคะว่าทุกๆอุปสรรคค่ะ มันจะผ่านไปได้ และคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะอยากให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าความสุขความสมหวังความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ความสุขความสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาวราศีพฤษภนะคะ มีกำลังใจแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในตนเองมากๆค่ะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยนะคะ ราศีธนู ธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีมังกรค่ะ แล้วก็ราศีมีนนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ เมย์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ โดยเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ที่มีประเด็นนี้ เป็นการอ่านไพ่โดยพลังงานรวม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอัปเดตความสัมพันธ์ ให้ไพ่ช่วยชี้แนะแนวทาง ดูเพื่อความสนุก และไม่นำไปตัดสินใจทุกสิ่งในชีวิต หากคุณไม่ต้องการรับพลังงานของเขาคนนั้นอีกต่อไป หมอดูแนะนำให้คุณผู้ชมดูหัวข้อคนโสด หรือ Pick a Card ในหัวข้อต่างๆได้เลยนะคะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ เมย์ก็จะเกริ่นในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าการตัดสินใจเป็นของคุณนะ เมย์มีหน้าที่อ่านไพ่นะคะ แล้วก็ไพ่นะคะ มีหน้าที่นำทางให้กับชีวิตของคุณนะคะ เป็น guideline นำทางให้กับชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ใน part ของคนมีคู่นะ เมย์รู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่า เขาก็อาจจะใช้โอกาสนั้นไม่คุ้มค่านะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความผูกพันกันมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นความผูกพันที่ตัดกันได้ยากมากๆเลยค่ะ คุณก็พยายามที่จะให้โอกาสเขาอะนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอะก็รู้สึกผูกพันกับเขาเนาะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ มันจะต้องจบลงอะนะคะ แต่สำหรับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ค่ะ สิ่งที่เมย์เห็นก็คือชาวราศีพฤษภในบางท่านเนี่ย คุณปล่อยวางแล้วนะ ต้องใช้คำว่าปล่อยวางกับชาวราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใน part ของคุณคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ก็ใช้คำว่าปล่อยวางนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าคำว่าปล่อยวางเนี่ยก็ยังใช้กับคุณได้อยู่นะคะ เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากปล่อยวางกับสิ่งต่างๆ ที่มันทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ใจอะค่ะ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะนะคะ คุณอยากโฟกัสที่ตัวคุณเองแล้วแหละชาวราศีพฤษภนะคะ ถามว่า memory ดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันเนี่ย มันหายไปไหม ต้องยอมรับว่ามันไม่หายไปค่ะ มันยังอยู่ในใจของคุณเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่เมย์ได้จากหน้าไพ่ก็คือความผูกพัน คุณเนี่ยมีความผูกพันกับเขามากๆเลยค่ะ คุณน่าจะรู้จักกันมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ความรักเนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่ากับความผูกพันนะคะ ความผูกพันที่คุณและเขามีร่วมกันเนี่ย มันทำให้หลายๆครั้งค่ะ คุณเลือกที่จะให้โอกาสเขานะคะ ได้แก้ไขแล้วก็ได้ปรับปรุงตัวเองนะคะ สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ เมย์มองว่ามันจะมีการวางแผนเกิดขึ้น น่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะ แล้วก็พิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ รวมถึงเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับคุณ หรือว่าตอบปากรับคำคุณอะนะคะ เมย์ว่าในเดือนนี้เขาจะพูดคุยกับคุณนะคะ หรือว่ายื่นข้อเสนอให้กับคุณนะคะ สิ่งที่เขายื่นข้อเสนอให้มาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะ ขอดูพลังงานเพิ่มหน่อยนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เมย์มองว่า เขาจะเข้ามาเอาใจคุณหนักมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันในรูปแบบใดนะคะ แฟนคู่รักคู่ชีวิตมีลูกด้วยกันแบบนี้ค่ะ แต่งงานกันแล้วจดทะเบียนกันแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ และไม่ว่าความรักของคุณก่อนหน้านี้มันจะ toxic แค่ไหนนะ ในเดือนสิงหาคมเนี้ยไม่ว่าเขาอ่ะจะเข้ามายื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับคุณ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่คุณยื่นข้อเสนอให้กับเขานะ แต่จะเป็นเขาค่ะที่ยื่นข้อเสนอให้กับคุณ ประมาณว่าเขาอ่ะจะเป็นคนที่ดีมากขึ้น จะดูแลคุณมากขึ้นแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะซื้อของมาให้คุณนะคะ จะเอาใจคุณมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะ take action กับคุณมากขึ้นในเดือนนี้ จนคุณรู้สึกตกใจอ่ะ จนคุณรู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยคุณไม่เคยเจออ่ะ จนคุณรู้สึกว่าแบบ เขาไม่เคยทำกับเราแบบเนี้ย ตอนที่เราอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะ ไม่ว่าเขาจะเอาใจคุณหนักมากๆเลยค่ะ เพราะตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าคุณอ่ะคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาค่ะ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนกับการง้อคุณ ไม่ว่าเขาจะสู้ เมย์มองว่าเขาจะสวมบทนักสู้เลยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย คู่กรณีของคุณเนี่ยหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยค่ะ เขาจะสวมบทนักสู้ตัวยงเลยนะคะ ที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณหรือเข้ามาง้อคุณน่ะ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภเมย์รู้สึกว่าเขาอะไม่พร้อมเสียคุณไป แล้วก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไปด้วยค่ะ ต่อให้ เขาอะจะต้องพยายามมากแค่ไหนอะเมย์ว่าเขาไม่อยากเสียคุณไป ช่วงจังหวะเวลาที่เขาไม่มีคุณชีวิตเขาดูแย่มากค่ะ เขาดูโดดเดี่ยวมาก เขาคิดถึงคุณมากในเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ช่วงไหน และไม่ว่าคุณจะเปิดคลิปนี้ดูตอนไหนนะคะ ตอนที่คุณเปิดคลิปอยู่อ่ะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ ช่วงจังหวะที่คุณเปิดคลิปหรือเจอคลิปนี้ค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน บางท่านอ่ะ คุณเหมือนคอยชี้แนะแนวทางให้กับเขาเสมอเลย คอยแบบเป็นไกด์นำทางให้กับชีวิตของเขา คอยเป็นที่ปรึกษา คอยจัดการเรื่องใหญ่ๆให้กับเขา แต่วันเนี้ยที่ไม่มีคุณอ่ะ มันเหมือนชีวิตของเขามันดูยากขึ้น คนที่คอยจัดระเบียบชีวิตให้กับเขาอะค่ะ ได้หายไปแล้วนะ ชีวิตของเขาตอนเนี้ยมันเต็มไปด้วยอุปสรรคค่ะ มันเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายค่ะ ที่เขาไม่สามารถจัดการได้ค่ะ มันเลยทำให้เขานึกถึงคุณ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆอะนะคะ เมย์มองว่าในเดือนเนี้ยมันมีเกณฑ์ค่ะ ที่เขาจะกลับเข้ามานะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็โฟกัสที่ความสุขของคุณน่ะ อะไรที่เป็นความสุขของคุณน่ะ เมย์ว่าเขาจะพยายามนะคะ แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพื่อทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เมย์มองว่าอะไรที่เป็นความสุขของคุณน่ะ เขาจะรักษามันไว้นะคะ เมย์มองว่าอะไรที่เป็นความสุขของคุณน่ะ เขาจะพยายามทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาเนี่ย เขาจะพยายามแก้ให้คุณนะคะ จะพยายามรักษาคุณไว้ในชีวิตของเขาให้ได้อะ เพราะตามหน้าไพ่ของเมย์อะ ตอนเนี้ยเขาได้ตระหนักรู้แล้วค่ะ เขาได้เข้าใจแล้วว่าคุณอะคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่รักกันแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกันค่ะ หรือว่าเป็นแค่แฟนกันอะ เขาจะพูดถึงในเรื่องของการมั่นหมายนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ นี่ ไพ่ใบเดียวกันเลยนะ แต่คนละสำรับ เมย์มองว่าคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันค่ะ หรือว่ายังไม่ได้จดทะเบียนกันนะ มันมีเกณฑ์ค่ะ ที่จะได้มั่นหมายหรือว่าจะได้ขยับสถานะนะคะ ในเดือนนี้จะมีการเปิดใจคุยกันนะคะ คุณจะได้เคลียร์ใจกันในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับไพ่คำแนะนำใบต่อไปนะคะ อยากจะบอกให้ชาวราศีพฤษภค่ะ สนุกสนานกับชีวิตไว้นะ แม้ว่ามันอาจจะดูยากสักนิดหนึ่งอะค่ะ ในจังหวะเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ในจังหวะเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันยากอะค่ะ หรือว่าปัญหามันดูใหญ่มากๆอะนะ ไพ่อยากให้คุณนะคะสนุกสนานกับชีวิตนะ แม้ว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะที่ยากนะคะ กับการสนุกสนานกับชีวิตอะ แต่ไพ่อยากให้คุณทำนะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกไม่ไหวจริงๆอะค่ะ ลองผ่อนคลายดูนะคะ ลองรีแลกซ์ตัวเองค่ะ ด้วยการทำกิจกรรมใหม่ๆดูนะคะ อย่างเช่น ดูหนังสนุกๆ หรือว่าพาตัวเองไปพักผ่อนนะคะ ให้สมองของคุณนะคะ มันปลอดโปร่งนะ แล้วเดี๋ยวคุณนะคะ จะได้พบเจอกับทางแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็สำหรับไพ่คำแนะนำใบต่อไปค่ะ ไพ่อยากให้คุณนะคะ ปลดปล่อยอดีตของคุณนะคะ อดีตที่มันเคยทำร้ายคุณนะคะ อยากให้คุณนะคะ ปลดปล่อยมันนะคะ อดีตก็คืออดีตเนาะ อยากให้อดีตอะค่ะมาทำร้ายปัจจุบันของเราเลยนะ โฟกัสที่ความสุขเล็กๆน้อยๆจะดีกว่าการที่เราโฟกัสอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายของคุณนะคะ นั่นก็คือไพ่อะอยากจะบอกกับคุณนะคะว่าในเวลาเนี้ยคุณอยู่ในอ้อมแขนของพระเจ้า แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่เสมอค่ะ ท่านยังคงเป็น guideline นำทางให้กับชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็พยายามชี้แนะแนวทางให้กับคุณอยู่เสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะฟังเสียงหัวใจของตนเองนะ ว่ามันต้องการอะไรค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณอยากเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณอยากเริ่มต้นกับคนเดิมค่ะ ไพ่อยากให้คุณนะคะปลดปล่อยอดีตที่ผ่านมาค่ะ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมค่ะ สิ่งเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีได้ค่ะ นั่นก็คือโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันค่ะ ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรค่ะ ราศีมังกรค่ะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีเมษค่ะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ก็จะประมาณนี้มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะคะว่าไพ่มีหน้าที่เป็น guideline นำทางให้กับชีวิตของคุณ เมย์มีหน้าที่อ่านไพ่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ดูไพ่เพื่อเป็น guideline นำทางให้กับชีวิตของคุณจะดีกว่านะคะ เมย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ